โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาคุย เรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ เด็ก ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ โทรมาหาผมบอกว่า พี่ครับ ช่วยมาบ้านผมหน่อย พอดี มีปัญหา ตอนนั้นมันก็ดึกแล้วนะครับ ผมก็รับโทรศัพท์นะเพื่อนโทรมาผมจะรับเพราะผม คิดไว้เสมอว่าถ้าเขาโทรมาหาเราเนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องที่ว่าเรา ให้เราช่วยเหลือนะครับ พี่ผมก็ถามว่าเรื่องอะไร เขาก็บอกว่า พอดีมีคนข้างบ้านมานั่งกินเหล้าแล้วก็ จอดรถ กีดขวางทางเข้าบ้านผม และผมก็ถามน้องเขาว่า เขามานั่งกินทุกคืนเหรอครับ เขาบอกว่าไม่ครับพี่ แต่ว่าผมไม่ชอบครับ ให้พี่มาช่วยขู่เขาหน่อยครับ ผมก็ แต่ถ้าผมเป็นตอนอายุ ตอนเพิ่งขึ้นนะครับ ผมไปอยู่แล้วครับ เพราะผมก็น้องเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงครับ ผมก็บอกว่าน้อง อย่างนี้ดีกว่าไหมถ้าว่าน้องเอารถเข้ามา น้องก็ไปบอกเขาว่า ขอช่วยถอยหน่อยถอยรถได้หน่อยได้ไหมครับ ผมอยากเข้าบ้านก็เท่านั้นคนเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะครับ เพื่อนเพื่อนบ้านกัน แต่ถ้าให้พี่ไปก็หมายถึงว่า ต้องรบอย่างเดียวครับ ไปถึงต้องไม่มีคำว่าพูดครับ นั่นพี่ไปแน่ แต่ถ้าถึงขั้นนี้พี่ว่า น้องคุยก่อนดีกว่า แต่ถ้าเขาลงมือลงไม้น้องโทรมา บ้านจากบ้านพี่ไปบ้านน้องไม่ไกล นะครับ เพราะว่า ผมก็บอกเขาไปว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมไปอยู่แล้วไม่ว่าเรื่องอะไร แต่ตอนนั้นนะผมยังไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ เพราะแม่ยังไม่แก่ แต่ตอนนี้มันคนต่างคนละเรื่องไม่ใช่ว่าได้ไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าหลังจากนั้นมา น้องคนนั้นก็ไม่โทรหาผมเลย แม่งขับรถเจอกันผ่านกันก็ไม่ทัก ผมรู้ว่าเขาเห็นแต่ผมก็ไม่สนใจนะครับ ก็ผมก็เหตุการณ์นี้มันดีนะครับ ผมได้เรียนรู้เขาว่าแม่งมันคบกูเพื่อให้กูไป ใช้ไว้ใช้กูเวลามึงมีปัญหาเนี่ย ประมาณนั้น แต่เพื่อนอย่างนี้ผมไม่แคร์อยู่แล้วครับ ผมไม่ใส่ใจอยู่แล้วชีวิตผม สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือ ดูแลผู้มีพระคุณตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับเรื่องไร้สาระเรื่อง ตกเสกผมไม่นะครับ ขอบคุณนะครับน้องที่ว่าทำให้ผมได้รู้ว่า ใจน้องอะ หลานพี่อะน้องแฟรงก์อะใจยังลอยกว่าเรา ขอบคุณครับ